วันเกิดหลานชายกับหลานสาวจ้าเดือนเดียวกัน คือเดือนมกราคม วันที่สามจ้า น้องชิชา พี่โกโจวันที่แปด ก็เลยเป่าเค้กสองคนพร้อมกันเลย เนี่ยจ้าเค้กน่ารักมากเลย เด็กๆชอบ สีสันสวยงาม นี่เด้อจ้า จะได้เป่าพร้อมกันสองคนจ้า หลังจากที่ป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาล ไม่สบาย เพราะว่าเป็นไข้หวัด นี่แหละจ้า เป่าเค้กเลย ทั้งสองคนพร้อมกัน นี่เลยจ้า ตั้งหน้าตั้งตาจะเป่าเค้ก แต่เป่าไม่เป็นนะจ๊ะ เป่าไม่เป็น โอเค จะกินหมวกด้วย หมวกซันตาคลอส โอ้ ดูยายชิชาจ้า ขนมเค้กเขาอร่อยนะ สีสันก็สวยงาม มีของขวัญให้แกะด้วยจ้า โกโจ แกะกล่องของขวัญเลย แกะเองเลยจ้า ดูซิข้างในมีอะไร นี่ไงจ้า ของเล่นของเด็ก โอเค ของต่อไปของหนูชิชา กำลังจะแกะของขวัญแล้ว นี่เลยจ้า ของชิชา มีเสียงเพลง